โอ้ย
โอ้
นี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยไอ้มันเก่งไง
ย เปิดไฟกัน
เปิดไฟดีมันเก่งบ้านเรามี ค่าไฟเยอะอยู่แล้ว สวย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 
ว่าแต่เนื้ออยู่ไหนนะ
โอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยยังเตะหน้ามันแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เต้ในนั้นมีลิ้นจะมันเต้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 มันไปไหนของมันเนี่ย
โอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย
มันไปอยู่ไหน อันนี้เอาจริงนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่าเพิ่งมายุ่งอะไรเรานอนอยู่
มันอยู่นี่เหรอ มันตายยังอะ
โอ้ยโอมาพืชผักก็จะตายหมดแล้ว
ถามหน่อยมันตายยังไอเนี่ยมันตายยัง
อะไรเรานอนอยู่ไม่เปิดน้ำหน่อยร้อนช่วงนี้อากาศร้อน
ออกมาออกมาอย่าลืม
ไปไปไปผมกลับที่บ้านชมกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมเองนะ Max เรื่องเล่าแล้วก็อยู่กับปาทูน่าสตูดิโอนะครับแล้วก็อยู่กับ
ใช่ผมเองบาร่าสตูดิโอคนหล่อ
คนชื่อว่าเทอร์โบครับ
อยู่กับช่องบินไปแล้วไม่ต้องสนใจ
อยู่กับช่องบินไปแล้วครับอยู่กับเทอร์โบนะครับวันนี้เราจะมาป่วนคนอื่นใน
ไอพวกช่อง
Brookhaven กันนะครับแต่ นี่อย่างแรกนี่ทุกคนต้องเตรียมอันนี้มาเพื่อไปจับเด็กอย่างนี้เดี๋ยวสาธิตให้ดู
โอเควันนี้พวกเราจะมาสอนเทคนิคกัน
นี่ ทุกคนเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูว่าต้องทำยังไงทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ คุณเทอร์โบเข้าเกม
โอเค
ไปคุณออกจากบ้าน อ่ะล็อกบ้านก่อนล็อกบ้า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 นก่อนนี่ทุนน่าทำอย่างนี้
แต่อย่างที่สองคุณ อย่างที่สองที่คุณต้องมีก็คือ
คุณทำอย่างนี้ คุณทำอย่างนี้ คุณมาทำอย่างนี้คุณมาทำอย่างนี้ก่อนคุณมาทำอย่างนี้ก่อนคุณมาทำอย่างนี้ก่อนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
รถนี้บ้างนะรถอยู่ไหน
แล้วนี่คือการบุกเข้าบ้านคนอื่น
อุ้ย
นี่ได้แล้วไป แล้วก็ไประเบิดบ้านเขาเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป
มีการสาธิตด้วย
พาออกไปนั่นแหละดีมาก <laughs> อย่างนี้
เอ่
ไอศครีมเดี๋ยวเราเป็นคนขายเอง
อ มีแคนดี้
นี่คือรถไอติมมันจะสามารถหลอกล่อเด็กนิสัยไม่ดีมาที่นี่แล้วก็โดนเขาฆ่าตายได้
เฮ้ยเอานี้ทุกคนเดี๋ยวเราเป็นคนหลอกล่อเด็กโอเคไหมเดี๋ยวเราถือไอศครีมมัน
โอเคมีแคนดี้
เฮ้ยมีคนมาแถวนี้
ไม่ต้องสนใจมันไม่ต้องสนใจคุณผู้หญิง
จับมันขึ้นรถเลยไง
เอ้ยจับมาขึ้นรถพาไปเชือด
แคนดี้
ไม่เป็นไรเรามีปืนแล้วยิงได้เลย
มีแคนดี้ เด็กน้อยอยู่ไหน
โป้งโป้งโป้งยิงไปเลยยิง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 
เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ทุกคนเฮ้ยคนข้างหน้าคนข้างหน้าเฮ้ยคนข้างหน้าหยุดเฮ้ยหยุดเฮ้ยเดี๋ยวพี่มันบอกกันเดี๋ยวพิมพ์บอกเฮ้ยยังเทอร์โบอยู่ในรถกันก่อนอยู่ในรถกันก่อน
ไม่เราเผลอไปคลิกเราเผลอไปคลิกโทษที
เฮ้
ครับ
เฮ้
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนท่านผู้ชมคุณผู้หญิงเขาไม่อายกันอ่ะ
อ๋อ กินอะไรดี
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเบคอนคนเดียว
ได้บอกกินอะไรดีก็ต้องกินอะไรดี
อันนี้ทุกคนพวกเราได้เบคอนมาแล้ว ไปทุกคนพาไปทิ้งในน้ำพาไปทิ้งน้ำพาไปทิ้งน้ำโอ้ย
ไปไหนนะ
ไม่มันเปลี่ยนชุด
ขึ้นมาดิ แล้วทิ้งเดอะบูไว้ที่นั่นแหละ
นั่นแหละ
แล้วก็กลับมาแล้ว
แล้ว
เอามันหายมันหายมันหาย
มันไม่หายมันเปลี่ยนเสื้อ ไปร้านไอติมอ่ะร้านไอติมอ่ะ เฮ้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 
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวทุกคนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาเขาไปฆ่านะ
พาขึ้นรถมา
ไม่ใช่เฮ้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 เดี๋ยวเราบอกเขาก่อน
พาขึ้นมา
เฮ้
ต้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Hello โอ้ยน้อง เฮ้ยทูน่าอย่าเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านทูน่าหยุดก่อน เฮ้ยทูน่าพาไปเลย
ข้ามไปไหน
เดี๋ยว
ทีเดียว
เจ้าประตู
โอ้ยเยี่ยมหน้า
ล็อกบ้าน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 
กดกดกด เออล็อกแล้วรีบล็อกสิ
เฮ้ยไม่ใช่แค่ในนี้แหละดีละเฮ้ยปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน
God, please, no! No!
ปล่อยมัน แต่ว่าระดับ
เปิดไฟเปิดไฟ ดี
เฮ้ยหยุดก่อนคุณทูน่าเดี๋ยวผมจะแบนเขา3 2 1เรียบร้อยตาย
อุลตร้าแมว
ไปเรียบร้อยเฮ้ยทูน่าหยุดก่อนทูน่าหยุดก่อน Hey hello hello follow me follow me I have something
Hello, follow me.
I have something follow me
I have something to
อะไรขอบคุณค่ะอะไรนะ follow me follow me ถ้าเขียนผิดอะไรก็ขออภัยด้วยครับไทย follow me follow me follow me มันว่าไทยอะไรยะ
ไทยไทยไทย
ไทย
ไทยไทย
จับมันไปเชื่อ เรารับไม่ได้ เดี๋ยวเราบอกเขาก่อน
รีบไป
Hey you เฮ้ยหยุด Hey you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดเฮ้ยอย่าดิหยุดก่อนเฮ้ยหยุดก่อนไอ้คนนี้เป็นงานเลยอยู่ คอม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 มาคอมมาคอมมา คอม
คอมเหรอ
เอาจีพิมพ์คำว่า follow เราขี้เกียจพิมพ์ละไป
Follow me to
เฮ้ยนี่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 เดี๋ยวจับมันไปฆ่าจับมันไปฆ่าเดี๋ยวจับมันไปฆ่า
you.
คนนี้เป็นเพื่อนผมนะครับโอ้ยไม่นะบ้านผมถูกไฟไหม้แต่ไม่ให้
เราบอกเลยรวยดูเรารวยแค่ไหนเนี่ยดูฐานเรา
อ้าว กดปิดเฉยวะนี่
ปีปีปอปอปอปีปอปอปอ
จับ
เทอร์โบดูนี่เทอร์โบดูนี่นะ
โอ้ดิโห
อะไร
ดูนะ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 
ดิโหดิโห อ๋อ
ดูอยู่
ตาย <laughs> ตายมันตาย
ไม่ฆ่าได้ด้วยฆ่ายังไงอะ
ก็คือกดแบนออกเขาจากบ้านเนี่ยก็คือถ้าเขาเข้ามาในเขตบ้านเรากดฆ่าเขาได้เลย
อาณาเขตกลางอาณาเขต
เฮ้ยทุกคนพวกเราไปจับเด็กกันไหมไปจับเด็กกันไหม
เออจับเด็ก
เฮ้ยนั่นไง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 เจอแล้วเจอแล้วหนึ่ง เจอหนึ่งเจอหนึ่งอ่ะโอ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าทำไมเหนือติดอะ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้ยนอหยุด
ทำไมเหนือติดอะเราไม่ได้เล็งเหนือสักหน่อย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยนี่ทุกคนได้ปะคนมาแล้วได้คนมาแล้วอ๋อเราลืมไปลืม unban เขา
ขอเข้าบ้านได้ไหมทูน่าขอเข้าบ้านได้ไหม
unban ก่อน unban ก่อน เฮ้ยกดผิด
จับไปเลย
อันแดงก่อน
ตายแน่ฉันไม่นะ
เฮ้ยนี่ทุกคน
ตายแน่ๆเลย
เราจับคุณผู้หญิงคนนี้ด้วยทุกคนเราจับไม่ได้แล้วจับไม่ได้แล้วไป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 แล้วทุกคนเราจับไม่ได้แล้วได้
Tired of playing with you. Today yo ass gonna die. Say goodnight.
เรียบร้อยตาย
เอา
รถแล้ว
ขโมยรถเลย
ไปแล้วหนีเทอร์โบหนีเทอร์โบเทอร์โบขึ้นมาเทอร์โบ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยว
บ้าน
น้ำเปล่า
เพื่อนเรียนเลขที่12ไม่ล็อกประตู
คำถามนี้เอ้ยนี่ไงนี่เอา
อ้าว
เฮ้ยนี่ไอ้นี่บ้านหลังนี้ดีกว่าบ้านหลังนี้ดีกว่าสดๆร้อนๆ
อ้าว
บ้านเลขที่12คือ The One of the Ocean Eight
เข้าบ้านมาแล้ว
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บนึง
ไม่ดูแลบ้านเลยนะคุณ
ตอนนี้เรากำลังปล้นบ้านที่เลขที่12อยู่
เฮ้ยเราเข้าไม่ได้อ่ะ
เราเข้ามาแล้ว
ปัญหาคือเราหาตู้เซฟไม่
เอ้ยเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบเตรียมกด
กลุ่มเรียบร้อย
warp เทอร์โบเทอร์โบกด warp มาข้างนอกเลยเทอร์โบ warp มาข้างนอกเร็วๆก่อนที่มันจะเข้าไปแบนเทอร์โบ
เออออกไม่ได้
เทอร์โบกด warp อ่ะกด warp อ่ะหัดไอที่ home cam อ่ะ
วางไปที่อื่นวางไปหน้าบ้าน
เอ้ยไปบ้านหลังที่เท่าไหร่เทอร์โบเอ้ยไม่ใช่คุณบอกว่าบ้านหลังที่เท่าไหร่นะ
12
สองมาแล้วสองโอ้โหบ้านปลายฟ้า
ฮะเท่าไหร่นะ
ปลายฟ้า
ใกล้ๆเลยอ่ะอยู่ใกล้ๆอ่ะเหนือ
ปลาย เฮ้ยทำแต่เอาจริงนะครับท่านผู้ชมเทอมนี้ไม่แต่คนไทยแล้วคือคนไทยไม่ปิดบ้านเลย
คนไทยไม่ใจดีอะไรเงี้ย
คนไทยไม่ใจดีคนไทยไม่ปิดบ้าน ตู้เซฟไหนวะ
ไม่ผิดบ้านแล้ว
เฮ้ยเราจำบ้านหลังนี้ได้บ้านหลังนี้ตู้เซฟอยู่นี่ตู้เซฟอยู่นี่
จำได้อยู่แถวนี้จำได้
หลังไหนอ่ะมีเท่าไหร่บอกแล้วหน่อย
รีบระเบิดรีบระเบิดรีบระเบิดก้น
ระเบิดระเบิดไปปล้นปล้นปล้นเงินเป็นของพวกเรา
ก้นอะไร ยิบรีบ
ไม่มันมาแล้วหนี warp ก่อนเราขอ warp ก่อนโอเค warp แล้วรอแล้ว
มาดำ
เฮ้ยคนไทยไม่ปิดบ้านแล้ว
เอาเฮ้ยประตูเปิดได้ด้วย
คนไทยไม่ปิดบ้านอีกแล้วคนไทยใจดีอีกแล้ว
คนไทยก็เปิด
สวัสดี
ป่วนเมืองเยาวชนป่วนเมือง
ไม่อย่ามาช็อตไม่ อย่ามาช็อตเปิดมือใครมาเต็มเลย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราบอกว่าตรงไหน
อ้าวไม่ระเบิดด้วย
What the
ไปเร็วๆระเบิด
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วว่าระเบิดเหนือไม่น่าจะไม่ดีพอไป หนึ่งสองสามระเบิด
ไปไปไปปล้นไปแล้ว
16บ้านเหนือเป็นบ้านที่11ไหม
เอ็ดเหรอ ไหนวะ11 เออไปบ้านที่11เรือไปไปไป
11 อ่ะ
เดี๋ยวนะว่าที่11อยู่ไหน
บ้านถูนาย เอาอะไรวะ ไม่ต้องมีคนมามีชะตากรรมกับเรา
เข้าไปเลยก็ <laughs> ดูหน้าเข้าไปบ้าน
เฮ้ยช่วยเราก่อนอุ้มเราหน่อย
ดูหน้าเหนืออยู่ไหนอ่ะ
อย่าอยู่ในกำแพง
จะติดอยู่กับกำแพงน่ะ
เอาเราบักเข้ามาในบ้านทูน่าเฉยว่าเดอะเฮกเอา
ก็ไปปล้นเลยเหนือ
เราปล้นไม่ได้เราเอาไว้
เอ้ย search ดีกว่า what
เฮ้ยเราเข้าบ้านทูน่าไม่ได้เหรอ
คลิกอันต่อไป กดตัวเอดิ
ระเบิดไม่ติด หัวเราะเป็นอะไรวะ เฮ้ยระเบิดได้แล้วไป
งั้นขโมยตังค์นะเราจะขโมยรถ
โอเค
เฮ้ยมันไม่หาบอล ขอเทคสองขอเทคสองเลย
ไปเลย มา เราไปก่อนและนี่ท่านผู้ชมครับผมขอแนะนำอย่างหนึ่งครับก็คือการที่เราอ่ะใช้ ไอ้นี่นะครับมันจะเป็นการที่นี่อันนี้ข้อของร่างกายกดนี่ครับนี่โหอย่างโกงอ่ะท่านผู้ชมดูดิ อย่างโกงนะ สำหรับวันนี้นะก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็เป็นแก๊งสามโจรสุดหล่อเท่นะครับ ก่อนไปนะครับเราขอไปจับคนมาเชือดก่อนนะครับนั่นอย่างเช่นคนนั้น ท่านผู้ชมไม่เห็นแต่ผมเห็นนะครับก็คือมันจะเห็นขึ้นอยู่ไปบ้านนะครับ นี่แหละบ้านหลังนี้นะครับ เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านปุ๊บแล้วก็อันนี้ครับแล้วก็กดจับเชือดครับกดแบนเขาครับกดแบนปังเรียบร้อยตายไปแล้วนะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายใช่ไหมบ๊ายบาย
บาย
ไปก่อนไปก็ต้องมีฉากแบบไมเคิลเบย์บ๊ายบายปัง